แล้ว หมด นี่นะม่วงเนี่ยเหรอ
นี่ต้นมะม่วงเหรอ
มะม่วง
โอ้ ฟันออกจากทาง รถจะได้วิ่งได้ เราจะไปเก็บขนุนกันนะคะ
มดแดงมดแดง จอดตรงนี้ก็ได้
ลงมาทางนี้ได้เลย
เดินตามก็นี่แหละ
ฝนมันตก หญ้ามันก็เลยเยอะ ต้นขนุนอยู่นู้นอยู่ไกลๆลิบๆเลย ต้องเอารองเท้าบูทมานะที่จริงเนาะ ไม่ได้รู้ว่าหญ้ามันขึ้นเยอะขนาดนี้ไง
ทอดมันก็เลยมาเก็บเอากระทอดกระทอดด้วย
กระท่อนร่วงมันกินไม่ได้ป้า มันมีแมง ถ้าเราไม่ได้ห่อ โอ้โห ป่าเขียวดีจังเลย
ไหลเนี่ยแก่แล้ว มันแก่แล้วเด้
ก็ไปได้ทีละลูกอะ
ขนุนเยอะ โอ้โห หลายลูก
สะพายขึ้นเอา
เยอะมากเลย
นี่ลูกใหญ่ดิ
อืม
ตัดได้แล้วแก่แล้วโอ้ยแก่อย่างหลายลูกเลยดู
อืม
โอ้โห งั้นเอาลงก่อนทีละลูก
กิ่งไปนู่นเลย
มันที่ช่ำเนาะ
เออจะหิ้วไหวไหมเนี่ย
ต้องเอาลงทีละลูกดีกว่า
หรือต้องให้ผู้ชำนาญการขึ้นมาก่อนนี่
นะคะ อันนี้เอานี่สวมไว้ก่อน นี่เอามีดมานี่เอาไปวาง
อืม อืม
สวม
อืม
แล้วค่อยตัด มาดูทางนี้มาทางนี้เลยค่ะ ไม่ใส่ได้โบ
ใส่ย่ามลงมาทีละลูกแล้วก็วางเรียงกัน
โอ้ ได้
โอ้ย
เคยขึ้นต้นไม้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ถุงมันจะเล็กหรือเปล่า
แต่ว่าต้นมันเตี้ยๆนะคะทุกคนต้นไม่ได้สูงนะคะนี่
ใหญ่เลยว่ะ โอ้ยอยากขำถุงมันน้อยกว่าขนุน
ไม่ได้อันตราย
เออ
เอาใส่ถุงนั่นแม่
ไม่ใช่ชาวสวนเนาะ
เออ
เอามา
ชาวสวนจำเป็น
ค่อยๆนะอย่างนักเลยนะ
นู่นนั่น
อันนี้เอา
อันนู่นมันเน่าเหรอแม่พุ่นอ่ะ
เอาตัดแค่ไหนตัดยาวก็ได้ใช่ไหม
ยาวได้มันจะมียางด้วยนะมัน
ยางก็ต้องยาง
เออ ภาษา
เก่ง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 เดี๋ยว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 
เอาต้องแล้วก็สอน
เนี้ยล่ะ
นี่
เอองั้นเราก็เอาสองลูกนี้ก่อน ลูกนั้นก็แก่จัดแล้วนะ
นู่นนะ
เออ เอา ชุบ เออเออเออ หนักเลย
เก่งมาก
ไอ้สองลูกนี้ใช้ได้แล้วแหละแล้วก็กล้วยอีกเครือนู้นก็จะได้
ชาวสวนจำเป็นนะจ๊ะ
ไหน เอาไอ้นั่นมันทิ่มลงแล้วแหละเดี๋ยวมันจะได้ไหลเอา
โอ้ยไหลไหล
หายเอออย่างนี้แหละ
วิ่งวิ่ง
วิ่งหนีมันเป็นเขา
เดี๋ยวเดินไปดูเฮ็ดตรงนี้ให้จะลงมา
ตอนนี้เราก็ตัดขนุนมาได้หลายลูกแล้วนะจ๊ะ
เนี่ยยางนี่ดิ
เอาไอ้นั่น
เอาดิน
หา
ต้องเอาจุ่มดินมันจะได้ไม่มียางนะจ๊ะ ต้องจุ่มทุกลูกเลย ขนุนที่ยางเยอะๆเราก็ต้องเอา เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนั่นน่ะ เขาเรียกควันมันเหรอควันน่ะ
มาไอ้หญ้ามันสูงอะเราไม่เห็น ไม่เห็นแนว
นี่เดี๋ยวเราก็จะเอาขนุนนะคะ
ลำเลียง
ไปที่รถนะจ๊ะมีแต่ป่าทั้งนั้นเลยยังมองไม่เห็นทางเลย
ลำเลียงลงทีละลูก
<laughs> ลำเลียงทีละลูก
โอ้มีต้นทุเรียนด้วย
มีเยอะต้นทุเรียนก็เยอะข้างบนน่ะ ขนุนต้นเดียวนะคะลูกดกมากเลย นี่เลยนะคะ